สวัสดีนะคะทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ไม่ได้เจอกันนานมากเลยป้าดาวมัวแต่ยุ่งๆกับเรื่องที่บ้านนะคะ พอดีย้ายบ้านนะคะ วันนี้นะคะมาดูกันว่าป้าดาวจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปทำอะไรนะคะ ก็ จะชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาทำแชมพูสมุนไพรใช้กันเองที่บ้านนะคะ ไปดูกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ว่าทำยังไงง่ายๆเองนะคะ ส่วนประกอบก็ไม่มีอะไรมากนะคะ สมุนไพรพื้นบ้านของเราที่หาง่ายๆนี่เองค่ะคุณผู้ชม
ซอยแล้วนะ
อันนี้บอระเพ็ดนะคะ คุณผู้ชมที่หลังจากหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ
นะ อืม
มะกรูดนะคะ หั่นเรียบร้อยนะคะ อันนี้ใบหมี่ค่ะ ใบหมี่นะคะ เราจะใช้ทั้งใบหรืออาจจะสับหยาบๆก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ดอกอัญชันค่ะ สดๆใส่ทั้งดอกเลย กะเม็งค่ะคุณผู้ชม กะเม็งนี่จะช่วยในการ บำรุงหนังศีรษะนะคะ แล้วก็ช่วย ขับล้างสารพิษนะคะ เราสะสมมาในร่างกายเรานาน
บำรุงตับอ่อน
นะคะ วิธีการตอนนี้ค่ะ เราก็จะใส่
ผักกูด
นะคะ ในน้ำเดือดนะคะ มีมะกรูดนะคะ เราก็จะเอาทุกอย่างนะคะ ต้มรวมกันทั้งหมดค่ะคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็ตามด้วย เดี๋ยวนะคะ บอระเพ็ดค่ะ ใบหมี่นะคะ สับหยาบนะคะ ใส่ลงไปรวมกัน ก็ คนๆนิดนึงนะคะ
เนี่ยน้ำมันมะกรูดมันออกแล้วเนี่ย
เราจะต้มนะคะเคี่ยวนะคะ ให้
อันนี้
สารที่อยู่ใน
สมุนไพรอ่ะ
เนื้อสมุนไพรนะคะ ให้มันออกมาให้มากที่สุดค่ะ ค่ะ ก็ ป้าอู๊ดนะคะ <laughs> ผู้ ทำแชมพูในวันนี้นะคะ ค่ะ เราจะต้มจนเปื่อยนะคะ จนให้มันเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองเลยค่ะคุณผู้ชม
ให้
แชมพูสมุนไพรของเรา เพื่อหนังศีรษะที่ดีนะคะ ไม่มีสารพิษตกค้าง แล้วก็ล้างสารพิษที่เราเคยใช้ แชมพูเคมีกันมาตลอดนะคะ อาจจะเป็นพวกน้ำยาสระผม ครีมนวดผมนะคะ แล้วก็ พวกยาย้อมผมนะคะ ดัดผมนะคะ น้ำยาย้อมผม ดัดผมโกรกสีผมทั้งหลายนะคะ เราก็จะปิดไว้จนมันเดือดนะคะ ทีนี้เราถึงจะใส่ กะเม็งแล้วก็
ดอกอัญชัน
ดอกอัญชันนะคะ ต้มไปได้สักระยะหนึ่งนะคะ ต่อไปก็ตามด้วยกะเม็งค่ะ เพราะกะเมงนี่มันเปื่อยง่ายนะคะ ที่เราต้มมะกรูดแล้วก็ บอระเพ็ดก็คือ ต้องต้มให้มันเปื่อยเลยนะคะ ต้องการให้สาร ที่อยู่ในตัวของสมุนไพรออกมา
แก๊ส
ตอนนี้เราก็กะเมงนะคะ ตามลงไป เมื่อกี้ใส่ไป3อย่างแล้วนะป้าอุ๊ดนะ ใส่มะกรูดบอระเพ็ดแล้วก็ใบหมี่ ตอนนี้ก็ตามด้วย
กาเม
กะเมงนะคะกะเมง
แล้วก็เดี๋ยว จะตามด้วยอันนี้
แล้วก็ต่อจากนั้นก็จะเป็นอัญชันค่ะคุณผู้ชม กะเมงนี่ช่วยในการอะไรนะ
โอ้เยอะแยะเลย
ช่วยล้างสารพิษในหนังศีรษะเราอะค่ะคุณผู้ชม
ทำให้ผมสปริงด้วย
มะกรูด ด้วยอ๋อทำ
ทำให้ผม สี สปริง
ผมนุ่มสปริงนะคะ
แต่
เราก็จะต้มไปสักระยะหนึ่งให้น้ำ ของดอกอัญชันแล้วก็กะเมงออกอีกนะคะต้องการให้
สมุนไพรออก
ตัวยานะคะ ในกะเมงแล้วก็ สีของดอกอัญชันนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ยกลงนะคะยกลงเสร็จเราก็จะต้องกรองค่ะคุณผู้ชม นะคะ มันร้อนอยู่เราจะต้องใช้กระป๋องหรืออะไรนะคะตัก แล้วก็กรองเอาน้ำนะคะกรองเอาแต่น้ำ
แชมพูของ
โอ้ยกลิ่นหอมตลบอบอวนเลยค่ะคุณผู้ชมหอมมะกรูด <laughs> หอมกลิ่นมะกรูดนะคะ
นี่เคยทำใจเองนะต้องแปลงด้วยนะเนี่ยไก่อะ ถึงจะมีตะข่ายแปลงอ่ะ
ค่ะ เราก็จะตักนะคะกรอง เอาแต่น้ำนะคะคุณผู้ชม ค่ะเสร็จแล้วก็จะได้น้ำแชมพูนะคะ
น้ำ สมุนไพรก่อน
จบแล้วค่ะคุณผู้ชมน้ำสมุนไพรนะคะ ค่ะอันนี้ก็คือ
สมุนไพร
น้ำแชมพูสมุนไพรนะคะสูตรเพียวๆนะคะไม่ได้ใส่สารเคมีใดๆจริงๆแล้วสามารถนำไปใช้เป็นแชมพูสระผมได้เลยนะคะ
ได้เลย หลังจากสระ
แล้วทีนี้นะคะ เนื่องจากว่าน้ำแชมพูสมุนไพรของเราเนี่ยมันไม่ได้มีสารเคมีใดๆเวลาจะเก็บไว้มันจะเก็บไว้ได้ไม่นานนะคะวิธีการที่จะถนอมนะคะ ให้มันยืดอายุของมันสามารถเก็บไว้ได้โดยไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ ก็คือใช้ แชมพูเด็กค่ะคุณผู้ชม ใช้แชมพูเด็กเลยนะคะผสมลงไปเพราะในนี้เขาจะมี เคมีอ่อนๆนะคะที่จะสามารถช่วยถนอม ไม่ให้ แชมพูสมุนไพรของเราเนี่ย
บด
บูดง่ายนะคะ ซึ่งปกติบางทีป้าดาวก็จะทำแบบเพียวๆไม่ใส่แชมพูไม่ใส่อะไรเลยนะคะตอนนี้มันจะอยู่ได้ไม่นานจะต้องเก็บไว้ในตู้เย็นตลอดเวลานะคะ แต่ตอนนี้ถ้าเราต้องการเก็บไว้นานๆเพราะมันปริมาณมันเยอะนะคะ เราก็ แก้ไขนะคะ จะช่วยได้โดยใช้แชมพูสมุนไพรแชมพูเด็กนะคะคุณผู้ชม
เด็ก หัว
ใช้แชมพูเด็กนี่แหละค่ะ
แชมพู มาผสมเลย
ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ผสมลงไปนะคะ ก็จะช่วยยืดอายุนะคะ แชมพูสมุนไพรของเรานะคะ ให้ มันอยู่ได้นานโดยไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ ก็จะเก็บไว้ได้นานสามารถนำไปสระได้ตลอดเวลาและเก็บไว้ในห้องน้ำในอุณหภูมิปกติค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้ป้าดาวก็
จบ
นำมาฝากนะคะ
จบ
แชมพูสมุนไพรนะคะ
ผสม
เราก็ สูตรเข้มข้นมากๆนะคะ
เข้มข้น
แต่ก็มีเทคนิคนิดหน่อยที่จะช่วยยืดอายุเขาให้อยู่ได้โดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ ก็คือใช้ แชมพูที่มีเคมีอ่อนที่สุดนะคะ คือแชมพูเด็กเด็กเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เอา เอามาผสมตอนอุ่นๆ
ผสมลงไปนะคะ
ตอน
โอเคค่ะ ก็ขอฝาก
แม่เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ตอนนี้เราจะต้องปล่อยให้มัน
อืม
เย็นลงนะคะ ถึงค่อยบรรจุลงในขวดนะคะทีนี้ก็เก็บไว้ใช้
อืม
ไว้ในอุณหภูมิปกติได้เลยค่ะเก็บไว้ใช้ไว้สระผมได้นะคะ
อืม นี่ก็ใส่ขวดใส่ขวดเนี่ยถ้าจะไปแจกขวดขวดน้อยเอา
ก็ จะทำให้ เส้นผมของเรานะคะ
แฮะฮะแล้ว
นุ่มดีสลวยค่ะ
ยอดไปเลย
ค่ะ ก็ ใครอยากทำใช้บ้างนะคะ ก็ ทำได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีเวลานะคะ ก็ <laughs> สั่งป้าดาวได้นะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะคะ สั่งได้ค่ะ ก็จะทำเผื่อให้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทำขาย ฝากขายทำขาย
สวัสดีค่ะ